สบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้อง วันนี้มาพบกับหมอบ้านนอกอะไรพี่น้องเลยแต่ดึกๆแต่เช้าๆฝนตกขึ้นนี่เมื่อคืน น้ำท่วมหน้าพี่น้อง น้ำท่วมหน้าวันนี้หมอสิมาหาเก็บตั๊กแตนแมงไหม้พี่น้อง จักสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเก็บแมงงอดกับลายน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ผู้เป็ดมีลูกอ่อนทั้งนะ เป็ดเป็นอ่อนไปแล้วผู้ บ่เห็นเนาะพี่น้องมันอยู่ไกลเนาะผู้ ท้องพุ่นละมีลูกอ่อนเป็ดมีลูกอ่อนพี่น้อง มันนี้นำแกงมาพี่น้องเอ้ย ตกอยู่เมื่อคืนบริยุทธ์บริยอนพี่น้องเอ้ยน้ำก็เลยถ่วมเขาถ่วมหน้าทางล่างนี่ทางล่างขาพระเจ้านี่พี่น้อง ถ่วมร้ายพี่น้องเอ้ยขอพี่น้องขอแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าผิดก็ขออภัยพี่น้อง หาเก็บจีรอพี่น้องเอ้ย เป็ดลอยนี้น้ำถ่วมพี่น้องโอ้ เป็ดเป็นลูกอ่อนนี่น้ำถ่วมพี่น้องผู้ นี่น้ำถ่วมกันนี้ขาพระเจ้าน้ำพี่น้อง นี่ขาพระเจ้ามามันกลับไปพี่น้องผู้ เป็ดเป็นลูกอ่อนพี่น้อง มันหนีมาแต่เฮือนผู้นำถ่วมมามันหนีมาพี่น้องเอ้ย หาเก็บจีรอพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย ฝนฝนอันนี้เขาว่าฝนฝน บ่ทันได้ตักกับแตนบ่ทันได้จีรอจักโตซ้ำพี่น้อง จะหมดแดงไผ่แท้นี่ หมดแดงดิน ไม่เห็นนะพี่น้อง น้ำท่วมพิลึกพี่น้องเอ้ย แถวป่าแถวดงนี่ ตะกแตนพี่น้องไอ้นี่ แม่ไปซ้ำ เอ้ย กำลังสิเก็บไปจ้อย ตึกประจักษ์มานี่ นี่นั่นนี่เป็นตะเลิกเนาะพี่น้อง ขามน้ำก่อนพี่น้อง ไปอันนั้นก็มดแม่งก็ลายพี่น้องเอ้ย ย่านแต่ขี้เข็บแมงงอดละพี่น้อง เฮ้ย หวาดเสียว โอ้นี่จิรอพี่น้อง จิรอจิรอนี่นี่ นี่จิรอนี่นี่พี่น้อง นี่ จิรอพี่น้องนี่นี่ จิรอจิรอน้ำถ่วมพี่น้องอันนี้ ตั๊กแตนอันนี้ ตั๊กแตนก็เอาของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหู้น้ำเข้าหู้มาแล้วมันก็ออกมาพี่น้องเอ้ยสำหรับจีรอนะ ขี้เข็บไม่งอนมันก็ออกพี่น้อง เพราะว่าแต่จีรอ โอ้ยไปซ้ำ อีกตัวหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่ง จีรอนี่กับพี่น้องเอ้ย แน่ อืม อืมตั๊กแตนอันนี้ ตั๊กแตนอันนี้ น้ำท่วมเนาะพี่น้องน้ำท่วมหู้มันก็ออกมาสำหรับจีหล่อเนาะ นี่กระป๋อมน้อยกระป๋อมน้อยกันนี่น้ำท่วมพี่น้องนี่ กระป๋อม บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าในในต่างประเทศเพิ่นแต่คนลาวว่ากระป๋อมนี่นี่ นี่น้ำท่วมกระป๋อมน้อยพี่น้อง อืม เห็นนี่แหละพี่น้องจีหล่อนั่นนี่ จีหล่อน้ำท่วม อึ๊บ จีหล่อ จีหล่อน้ำท่วมพี่น้องไอ้นี่ จีหล่อน้ำท่วมตัวนี้ ค่อยๆหาไปแถวป่านี่แหละพี่น้องเอ้ย จีหล่อตั๊กแตนก็เอาพี่น้อง บ่ว่าหาแต่จีหล่อหาตั๊กแตน เห็นตั๊กแตนก็เอาหมดพี่น้องเอ้ย บ่เอาแต่อ่าขี้เข็บก็ไม่งอดเพราะว่ามันตอดเจ็บพี่น้อง ขี้เข็บไม่งอดตอดเจ็บเอาผลบ่ได้บ่กล้าเอาบ่กล้าจับบ่กล้าบายพี่น้อง เฮ้ยเนาะฝนตกอยู่หมดคืนคืนนี้พี่น้อง มันเห็นน้ำท่วมแกงน้ำท่วม ปลาเขาเขาแถวนี้ ตั๊กแตนจิหล่อจินายอิหยังออกหมด ขี้เข็บแม่งอดน้ำท่วมหู้มันก็ออกพี่น้อง ตั๊กแตนอันนี้ ตั๊กแตนหน่อยพี่น้อง เสียงอิหยังอียา แตกพลอบพลบอยู่แท่นี้ โอ้ตัวนั้นตั๊กแตนใหญ่ไปเลย อ๋ออาจสิไปนำเอากับบ่ทันนะเพิ่นไปไกลแล้วพี่น้อง ของแนวมันมีปีกมันเห็นมันก็บินหนีแล้วพี่น้อง ตัวใดบ่มีปีกเขาจึงเอามันได้ นี่ตัวนี้ แน่เขาต้องไว้หน่อยหนึ่งนะ ซากกับบ่ได้พี่น้อง สาวจอยบ่ได้มานำเด้อมื้อนี้ หนาวเพิ่นนอนทันตื่นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮามาแต่เช้าๆอันนี้พี่น้อง สงสัยเพิ่นนอนทันตื่นสาวจอยนั่นหนาวอากาศหนาว อืมมาเก็บตั๊กแตนเนาะพี่น้อง จิโร่ก็เอาคันเห็น แต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นจิโร่ ตั๊กแตนก็แหก็เนาะ อุ้ยน้ำท่วมซะนี่ นี่ตั๊กแตนพี่น้อง มันสิบินไปเดี๋ยวบ่จักนี่ อึบแน่ตั๊กแตนพี่น้องนี่ ตั๊กแตนลายๆจักชื่อมันจังไดล่ะบ่ฮู้ โอ้จิรอเฮ็ดแม่นอยู่ใกล้ๆพุ่นพี่น้อง นี่ ตั๊กแตน โอ้ ตีนมัน เล็บหนามมันปักมือ ยังอีกพี่น้องนี่ตัวหนึ่งนี่ ตั๊กแตนอาหารหลักของบ้านเฮาก็ถือว่าแซ่บเฮาได้กินตั๊กแตนพี่น้อง นี่ให้เบิ่งจิรอตัวนี้ จิรออันนี้พี่น้องอันนี้ นี่น้ำท่วมก็เลยมายืนอยู่ มาข้างมาหลีอยู่นั่นต้นไม้นี่พี่น้อง นี่เอาเลย ของกินบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ตั๊กแตนอันนี้ ตั๊กแตนก็เอาได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาแต่จิรอ เนาะบ่ได้ตัวนี้มาทัน ไปเลย มุดน้ำไปเลย เอ้ยจิรอก็เห็นกับโดดน้ำนี่ โดดน้ำนี้ จิรอโดดน้ำนี้พี่น้อง หาอีกพี่น้องเอ้ย เนี่ยตั๊กแตนเนาะพี่น้อง ว้าเนี่ย บินอุ้ย ลมคุ้มพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ะ ไล่จับตั๊กแตนพี่น้อง แห มันกระย่านเนาะพี่น้อง โอ้ลมมาเลยพี่น้องเอ้ย ลมลม เสียงลมมาแล้วจังนั้นพ้นสิมาอีกนี่ นะใช่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วพี่น้องผู้ มีแต่น้ำน้ำถ่วมมาเนี่ย อึ๊บนี่ อึ๊บนี่เสียงอึ๊บบ่แม่นเสียงหยังเสียง จับตั๊กแตนย่านบ่ทันมันพี่น้องก็ใส่เสียงหน่อยหนึ่ง น้ำไหลหลาก ไหลป่าเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นตาย่านเนี่ยนะ ว่าไปแล้วก็ย่านเนาะพี่น้องย่านงูใหญ่แถวนี่นะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดก็บ่ได้บัดนี้พี่น้องสิเลาะไปอีกจักหน่อยก็สิได้เมื่อพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเป็นเฮาข้ามห้วยนี่นี่อันนี้เป็นห้วยลัดนี่เลี้ยวไปในป่า คันเฮาข้ามห้วยไปหาทางป่าทางนั้นสิได้หลายพี่น้อง เพราะมันเป็นป่าซะเนาะ บ่กล้าไปนะพี่น้องคนเดียวย่าน หาเก็บแถวแคมป์ไหหน้าแถวนี้แหละ แถวหมกเป็นแปลนพี่น้องใครแน่ เก็บแถวหมกเป็นแปลนใครแน่พี่น้องเอ้ย มันจังบ่มีขี้เข็บแมงงอดพี่น้อง เต็มอยู่นี่พี่น้อง ว้า กระแตนลายเลยพี่น้องเอ้ย ก็เด็ก ตั๊กแตนโอ้ยไปซ้ำพี่น้องเอ้ยมันกระปบเนาะ นี่นี่จิรอพี่น้องจิรอจิรอจิรอ จิรอจิรอน้ำท่วม โต๊ะ จิรอ อะไรพี่น้อง อันนี้น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้อำลาพี่ลาน้องแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกมาแห้งแล้วสิได้เมือบัดนี้พี่น้องเอ้ยจี่หล่อก็ได้หลายเติบอยู่แล้วใส่เบิ่งหูปในของแล้วพี่น้อง สิได้เมือได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ ลาพี่ลาน้องสวัสดีเนาะพี่น้อง บ๊ายบายได้อพี่น้องได้พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอบ้านนอกด้วยพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย